ถ้าคุณผิดหวังจากกะเพราร้านไหนมาต้องมาเจอร้านคุณฉุยกะเพราโบราณกะเพราพริกแห้งที่ถูกต้องเนื้อเนื้อเน้นๆพริกกระเทียมใบกะเพราผัดแห้งๆจบๆรีวิวเวอร์กับ Korat Lifestyle วันนี้พาทุกคนมากินกะเพราเจ้าเด็ดเจ้าดังหน้าร้านที่โคราชจะอยู่แถวถนนเส้นหนองบัวรองร้านไซส์มินิแต่น่ารักมากมีที่นั่งในร้านนิดหน่อยสำหรับใครที่อยากกินแบบด่วนๆเมนูในร้านจะเป็นกะเพราต่างๆตามนี้เลยจานแรกจัดมาช่ำๆสำหรับสายเนื้อกะเพราเนื้อสับเอาดีๆเนื้อเขาดีมากผัดมาแบบแห้งๆเข้มข้นกินคู่กับไข่ลาวาโหอร่อยแบบแสงออกปากจานที่สองมาต่อคิวเลยกะเพราหมูกรอบไข่ออนเซนโอ้ยแอดเริ่มเผ็ดแล้วขอน้ำหวานก่อนนะที่ร้านเขามีขายเครื่องดื่มต่างๆด้วยแก้วละสามสิบห้าหายเผ็ดก็ต่อเลยกะเพราไข่เยี่ยวม้าสีทองเขาทอดไข่เยี่ยวม้ามากรอบมากสายชอบไข่เยี่ยวม้าต้องมาลองเลยตามรอย Korat Lifestyle ได้เลยเจอกันได้ที่ร้านคุณฉุยกะเพราโบราณเส้นหนองบัวรองร้านเปิดทุกวัน สิบโมงครึ่งจนถึงหกโมงครึ่ง